สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับพวกเรา Chill Trader เทรดเดอร์สายชิลชัดเจนแบบไม่เกรงใจใครดุดันแต่ไม่ก้าวร้าวนะครับ ห้องนี้เราก็ตั้งใจเป็นห้องแบ่งปันองค์ความรู้นะฮะการวิเคราะห์การวางแผนการเทรดนะครับ ให้กับเพื่อนๆนักลงทุนนะเพื่ออยู่รอดปลอดภัยพอร์ตไม่ระเบิด และสามารถทำกำไรในตลาดได้ในระยะยาวนะครับผม เทรดสไตล์เราอาจจะไม่รวยทันใจแต่พอร์ตไม่ระเบิดแน่นอนนะครับผมวันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งกับ part ของเซตไทยนั่นเองฮะเราไปดูกันเลยต่อจาก week ที่แล้วว่าเขามีความคืบหน้าอะไรกันบ้างหรือเปล่านะฮะอ่าอย่างที่บอกไปหลายครั้งนะว่า Chill Trader ของเราเราจะดูจาก week อ่าไม่ใช่ month day แล้วก็ week month week day อ่างงนะฮะ month week แล้วก็ day นั่นเองนะฮะอ่าเราจะดูกันแค่สาม time frame นะฮะอ่าตอนนี้ฮะเซตไทยเขาก็เป็นยังไงฮะ sideway นะครับผมมีการ sideway ฮะอยู่ที่บริเวณแนวรับที่ หนึ่งพันห้าร้อย ฮะยังไม่หลุดนะฮะแล้วก็มีบริเวณแนวแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยนะฮะนั่นคือแนวต้านของเซตนั่นเองนะฮะอ่าก็เรารู้แล้วว่าอ่าเซตไทยเขายังคง sideway นะเพื่อนๆยังคงไม่ไปไหนฮะพันห้าถึงพันเจ็ดนั่นเองฮะอ่าแต่ก็ไม่หลุดพันห้านะฮะอ่าใครที่ติดตามเรามาในหลาย week แล้วก็บอกว่าตรงเนี้ยจุดเนี้ยซื้อได้อ่าบริเวณพันห้าถ้าไม่หลุดนะแต่ถ้าหลุดแล้วยืนไม่ได้ก็ stop loss ทั้งหมดนั่นเองนะอ่าผมก็มีการซื้อหุ้นไปนะจุดบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ โดยประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ นะเพราะเขาไม่หลุดนั่นเองนะอ่าอย่างที่แผนเราได้ทำกันไปนะ ส่วน แมค ดี ใน Time Frame Month ฮะก็ยังคงตัดลงแต่ก็ยังคงเหนือศูนย์อยู่นั่นเองนะฮะส่วน อาร์ เอส ไอ เขาก็มีแรงผงกขึ้นมานะฮะแต่ก็ยังไม่เหนือ ห้าสิบ นะฮะแต่ก็เริ่มผงกผงกขึ้นมาฮะก็เดี๋ยวเราไปดูใน Time Frame Week กันฮะอ่า Week เนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่าเป็นไงเพื่อนเขา sideway บริเวณที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะฮะคือแนวต้านเองฮะเนี่ยบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อย นะฮะอ่าจุดเนี้ยเราที่เราเคยวิเคราะห์กันไปที่บอกว่าจุดเนี้ยเราซื้อหุ้นได้นะอ่าก็อาจจะซื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยถ้าหลุด หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็ stop loss ต้อง stop loss อย่างเดียวนะเพื่อนๆอ่าสุดท้ายแล้วเขาไม่หลุดก็ผมว่ามีหลายๆคนก็ ได้ซื้อหุ้นกันมานะจุดบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อย นะ ก็ยินดีด้วยนะฮะที่ใครได้หุ้นมาก็ส่วนใครยังไม่มีหุ้นก็ผมว่าเนี่ยแถวแถวโซนเนี่ยฮะ อ่า ก็เซ็ตถามว่าเขาอาจจะพักได้ไหมก็อาจจะพักตัวได้แต่เขาไม่ควรหลุด บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อย นะเพื่อนๆอ่า ก็อาจจะรอพักตัวก่อนก็ได้อ่า แล้วเราค่อยไปซื้ออะไรประมาณที่ใครยังไม่มีหุ้นแต่เขาใครจะวาง Money Management หรือ เอ็ม เอ็ม ซื้อตรงนี้เลยบริเวณที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ อ่า แล้วก็ไม่หลุด หนึ่งพันห้าร้อย เอ็ม เอ็ม สักสามไม้ อ่า ก็ ซื้อไปนะ ส่วนถ้าหลุดก็ cut loss อย่างเดียวนะเพื่อนๆนะ ส่วน เอ็ม เอ ซี ดี เอ็ม เอ ซี ดี ของ week เป็นไงเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เหมือนจะตัดขึ้นนะ เหมือนจะตัดขึ้นนะ อืม แต่ก็ ก็ ก็ยังอะเนาะ เออ ก็ยังก็ผมว่าร้อยเขา ตัดก่อนก็ได้อะไรเงี้ย หรือยืนบนเส้น สิบห้า วันใน time frame week ก็ได้ ตอนนี้เนี่ยติดๆนะฮะ เส้นสีฟ้าเนี่ยฮะ เส้นที่ผมตีไว้ ส่วน ไอ เอช ไอ ก็ยังคง ต่ำห้าสิบอยู่นะเพื่อน อ่า ตอนนี้ก็มองเป็น sideway ให้เห็นไหมว่าจะเห็นภาพอย่างชัดเลยว่าเขา sideway อ่า ใครยังไม่มีหุ้นก็อาจจะซื้อตรงนี้แหละ อ่า สัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ฮะ ไม่เป็นไร หรือ ห้าสิบ อะไรประมาณนี้ แต่หลุด หนึ่งพันห้าร้อย ยังไงก็ต้อง cut นะ ตามที่บอกไป ทุกครั้งนะ ช่วงนี้ต้องติดตามฮะ เพราะว่าช่วงนี้มีหุ้น โอ้โห โหดๆ ตามข่าวที่เพื่อนๆไปหาดูครับ ผมว่าเพื่อนๆน่าจะรู้นะว่าเป็นตัวไหนก็ โอ้โห โหดมาก โหดมาก เห็นไหมฮะว่าหุ้นมัน มันโหดจริงๆนะเพื่อนๆ ถ้าแบบผิดทางแล้วเราไม่คัดนี่คือเราอาจจะหมดตัวได้นะเพื่อน อ่ะ เราไปดูใน time frame day กันบ้างฮะเพื่อน ใน time frame day เห็นไหมฮะ ก็ sideway ฮะ เราจะวิเคราะห์ เราวิเคราะห์กันซ้ำๆ บางคนหลายเพื่อน เพื่อนๆบางคนบอก โอ้โห วิเคราะห์ซ้ำๆ ไม่มีอะไรเปลี่ยนครับ ผมว่าตลาดมันคือการรอฮะ รอฮะ รอและใจเย็นๆฮะ เราไม่ต้องรีบ เพราะเราทำอะไรไม่ได้เลยฮะ ผมก็ทำอะไรไม่ได้ฮะ อ่า นี่ฮะ โทนนี่ฮะ พันห้ายี่สิบ ถึง พันเจ็ดร้อย ฮะ ตอนนี้ก็ช่วงนี้ผมซื้อหุ้นมาเนี่ย ช่วงนี้ อ่า บริเวณเนี่ย พัน พัน ประมาณ พันห้ายี่สิบ ก็ซื้อหุ้นมาฮะ ก็ เป็นแผนของผม ผมต้องซื้อฮะ อืม ตามสไตล์ชิลเทรดเดอร์ผม ตรงนี้ผมว่ามันอาจจะเสียวๆหน่อย อ่า โซนเนี้ย อ่า หลายคนบอก เฮ้ย จะหลุดไม่หลุด ตอนนั้นข่าวก็ โอ้โห มีข่าวอะไรเยอะแยะไปหมด สุดท้ายเขาก็เด้งขึ้นนะฮะ อ่า ถ้าเราแบบ ใจกล้าเราทำตามแผนนะ บางคนมีแผน บางคนมีแผนนะ แต่ว่าก็ไม่ได้ทำตามแผนนะ จุดนี้เพราะกลัวฮะ กลัว อย่าไปกลัวฮะ ถ้าเรามี stop loss ฮะ ถ้าเรา stop loss ทันก็ อย่าไปกลัวฮะ เพื่อนๆ อย่าไปกลัวนะ อ่า ส่วนใครยังไม่มีหุ้นผมว่าก็อาจจะรอเขาไซด์เวย์อย่างนี้ก่อนก็ได้ แล้วค่อยพิจารณาซื้อหุ้นอีกทีหนึ่งนะ อ่า สะสมตรงนี้หรือ เอ็ม เอ็ม ไปหนึ่งไม้ สองไม้ สามไม้ หลุด พันห้าร้อย คัดนะเพื่อนๆ สำหรับใน Time Frame Day ถึงเป็นจุดเข้าของ ผมนั่นเองนะ อาจจะเป็นจุดเข้าของเพื่อนๆหลายๆคนด้วยนะ ใน Time Frame Day ผมก็ประมาณนี้ฮะสำหรับเซตผมว่ายังไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะอ่าส่วน แมค ดี ก็ ยังไงเพื่อน ตัดขึ้น เหนือน้ำแล้วนะ Time Frame Day ไอ ไอ ก็ยืนเหนือ ห้าสิบ แล้วนะ อ่าก็เป็นมีมีมีนิมิตหมายที่ดีใน Time Frame Day นะเพื่อนอ่า สำหรับเซตไทยฮะก็ คงจะมีเพียงเท่านี้นะฮะ ก็ยังไม่มีอะไรมากไว้ติดตามกันใหม่ใน week หน้าว่าเขาจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือหรือเปล่านะฮะอ่า คงจะมีเพียงเท่านี้นะฮะสำหรับเซตไทยฮะอ่าและ ในทุกๆ week นะหากเพื่อนๆนะฮะสนใจหุ้นตัวไหนนะหุ้นนะฮะเป็นพิเศษนะฮะอ่าบอกมาได้ฮะเราจะวิเคราะห์ให้ week ละหนึ่งตัวนะฮะอ่าเราจะวิเคราะห์แบบทั้งกราฟเลยว่าเป็นยังไงบริษัทนี้มีทำอะไรอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็จุดเข้าทำแผนเลยอ่าประมาณนี้บอกมาได้เลยนะฮะเพื่อนๆอ่ะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆฮะกดติดตามช่องเราด้วยนะฮะ Chill Trader Room นะ C H I L นะฮะเว้นวรรค T R A D E R เว้นวรรค R O M Chill Trader Room ของพวกเราฮะโดยกดกระดิ่งกด Subscribe นะเพื่อนเพื่อนๆจะไม่พลาดข้อมูลดีๆจากพวกเรานะฮะและกดติดตามเราได้ทางช่องทาง YouTube และ TikTok นะฮะและสุดท้ายนี้ฮะอยากให้เพื่อนๆนะช่วยกดแชร์เป็นกำลังใจพวกเรานะฮะในการทำคลิปดีๆอย่างนี้ต่อไปในทุกๆ week นะฮะสำหรับเซตไทยวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ฮะไว้พบกันใหม่ใน week หน้าครับผมสวัสดีครับ